เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะอุ๋ยพาคุณผู้ชมมาที่ roimalee นะคะ ซึ่งจะมานำเสนอทางเลือกดีๆมาฝากสาวๆกันค่ะ ถึงการดูแลผิวพรรณด้วยสมุนไพรไทยๆนั่นแหละค่ะ ในการปรับโครงหน้านะคะ โดยไม่ต้องพึ่งพาเข็มหรือมีดหมอศัลยกรรมใดๆ น่าสนใจไหมล่ะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับผู้เชี่ยวชาญนะคะ ในด้านนี้โดยตรงกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะอุ๋ยอยู่กับแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะคะ ท่านแรกนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านพืชพันธุ์และสมุนไพรในการดูแลสุขภาพผิวหน้าค่ะ คุณ Satesan Likitdumrongchai ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ และท่านที่สองนะคะเป็นเจ้าของต้นตำรับเลยนะคะสำหรับวิธีการกระชับหน้าโดยไม่ต้องพึ่งพามีดหมอและศัลยกรรมใดๆค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสรรเสริญค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็
สวัสดีครับคุณผู้ชม
ค่ะ วันนี้นะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะคะที่แวะเวียนมาที่
ครับผม
roimalee นะคะ ทราบมาว่าที่นี่เนี่ยเป็นต้นตำรับเลยในการยกกระชับหน้า
ครับ
ปรับโครงหน้าคนที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นแก้มห้อย
ครับผม
หน้าไม่ได้รูป โดยวิธีการใช้สมุนไพร
ครับ
โอ้โห
สำคัญยิ่งกว่านั้นนะ
มหัศจรรย์มาก
ที่ท่านที่ฉีดซิลิโคนมา
ๆค่ะ
พออายุมากแล้วซิลิโคนมันไม่ไป นะครับมันยังอยู่ที่เดิมแต่ไอ้ส่วนรอยเหี่ยวย่นแล้วก็ความชุ่มชื้นมันหายไปกลายเป็นตะปุกตะปักน่าเกลียดมากแต่ถ้าถามว่ามาพบคุณอาร์ตหรือมาพบผมเนี่ย ช่วยได้ไหมเรียนคุณผู้ชมเลยนะครับ ช่วยได้อย่างแน่นอนครับ
คงต้องถามที่มาที่ไปนะคะ
ครับ
วิธีปรับโครงหน้าด้วยวิธีไทยๆเนี่ยเป็นยังไงคะ
อย่างการปรับแต่งใบหน้าใช่ไหมครับผมก็จะเริ่มจากการทำทรีทเมนต์ก่อนเพราะว่าทรีทเมนต์ของเรานะครับจะไปสลายน้ำหล่อเลี้ยงที่อยู่ใต้ผิวผลึกไขมันรวมไปถึงเซลล์ผิวที่ตายไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับผมทำให้มันสามารถกลับคืนมา คืนสภาพได้อีกครั้งหนึ่งและทีนี้ขึ้นอยู่กับตัวผมแล้วก็ตัวคุณพ่อเองเนี่ยที่จะเป็นคนที่ปรับแต่งรูปหน้าในส่วนต่างๆทั้งไม่ว่าจะเป็นรูปหน้าที่หย่อนคล้อยนะครับด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกก็ตาม
อืม อืม อื
นะครับผมหรือว่าร่องแก้มที่มีร่องลึกนะครับอาจจะด้วยการแสดงอารมณ์ต่างๆก็ตามนะครับถุงน้ำใต้ตานะครับผมหางตาหางคิ้วที่ตกไม่ได้โง่เฮงนะครับผมหรือว่าโหนกแก้มที่ไม่ได้โง่เฮงก็ตามตรงนี้เนี่ยสามารถปรับได้ด้วยสมุนไพรไทยๆเลย
ม ค่ะ คงต้องเรียนถามอาจารย์นะคะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะคะแล้วก็เป็นดอกไม้ประเภทไหนบ้างคะ
ใช่ หลายหลายหลายอย่างเลยจึงใช้คำว่า
ค่ะ
roimalee เราต้องใช้ดอกกุหลาบมากแค่ไหนมันถึงจะสกัดน้ำมันหอมได้สัก1 กิโล
ก็คือ 5,000 กิโลหรือ 5 ตันนั่นเองกันออกมาเนี่ยได้ 1 ลิตรนะครับ
ค่ะ
Essential Oil ล้วนๆเลย Essential Oil ของเขาทำอะไรได้บ้างใช่ไหมครับ
อื ม ค่ะ
1 คือบำรุงผิวนะครับผมต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับผมแล้วก็ช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำนะครับ
อืม อ๋อ
รวมไปถึงตรงนี้ต้องบอกเลยครับว่าพิเศษมากๆเพราะว่ากันแดดถึง 50 เท่าทั้ง UVA
อืม
แล้วก็ UVB สามารถออกแดดได้เลยโดยที่ไม่ต้องกลัวครับ
เห็นตรงนี้นี่มีดอกมะลิที่หอมมากๆเป็นพันธุ์อะไรคะอาจารย์คะ
ครับ
อันนี้เรียกว่าเป็นสายพันธุ์ของฝรั่งเศสเขาเรียกว่า
ค่ะ
Jasmine canephora
ทั้ง มะลิทั้งกุหลาบกันออกมาเนี่ยถึงจะได้
ค่ะ
essential oil ที่มาอยู่ในขวดเนี้ย
เนี่ยคุณผู้ชมครับ เข้าปากเข้าตาก็ได้คุณผู้ชมดูนะครับเนี่ยฮะ
ครับ
ลืมตาอ้าปากได้หมดนะครับ ปลอดภัยจากสารไฮโดรควิโนน
ค่ะ
ครับ
สารประหลอด
ครับ
สารแอมโมเนีย สารจากกรดวิตามินเอสารกันบูด
ครับ
อืม
ไม่มี
ใช
ตรงนี้เนี่ย่สเปรย์เนี่ยช่วยอะไรกับผิวหน้าได้บ้างคะอาจารย์
อย่างในตัวนี้วิตามินซีค่อนข้างเข้มข้นมากจากกลีบดอกไม้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับผมซึ่งทำให้ผิวเราเนี่ยสว่างกระจ่างใสขึ้นช่วยเรื่องริ้วรอยร่องลึกนะครับผมรูขุมขนที่กว้างนะครับรวมไปถึงการ
ค่ะ อืม
lifting ในส่วนของรูปหน้าได้ด้วย
คราวนี้เห็นตรงหน้ามีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากเลยนะคะว่า roimalee เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ในการบำรุงผิวหน้าอะไรบ้างคะ
ก็จะเป็นตัว moisturizer ตัวนี้เลย
ค่ะ
นะครับ
อันนี้เป็น day cream
เป็นทั้ง day และ night ครับใช่ครับเพราะว่าอย่าง
อ๋อค่ะ
กันแดดพร้อม
รวมไปถึงสามารถปกป้องอาการผื่นแพ้ได้ด้วยนะครับเพราะว่าคุณสมบัติเด่นของกุหลาบมอญก็คือการปกป้องผิวจากมลภาวะแล้วก็การ ลดอาการแพ้อย่างคนที่มีปัญหาเรื่องสิวนะครับผมมีปัญหาเรื่องสิวรอยแผลเป็นที่เกิดจากสิวเนี่ยตัวนี้เนี่ยตัวมอยเจอไรเซอร์ตัวนี้เขาสามารถช่วยลดเลือนปัญหาพวกนี้ได้ทำให้สิวเนี่ยแห้งตัวได้เร็วขึ้นนะครับผมรอยดำเนี่ยก็สามารถจางลงได้เร็วขึ้นเช่นเดียวกัน
ค่ะ แล้วตัวสีทองนี่ล่ะคะ
ตัวนี้จะเป็นSolution Plus นะครับผมจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำนะครับผมกระปุกหนึ่งเนี่ยสามารถใช้ได้
ค่ะ อื ม
4-5 เดือนของเราได้รับการรับรองจากกระทรวงวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าบริสุทธิ์ปลอดภัย 100% แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราทุกตัวนะครับผมบอกเลยนะครับว่าทุกตัวมีอย.รับรองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
คุณผู้ชมแหมอยากจะฟักแล้วแต่ยังฟักไม่ออกเลยแล้วมันกระปุกเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้อยู่ที่กระปุกละ 1,550 บาทนะครับผมแล้วก็ตัว
อ๋อค่ะ
Solution Plus นะครับผมจะอยู่ที่ 1,950 บาท
ค่ะ
เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการณเวลานี้โทรเข้ามาเลยครับคุณอาร์ตซื้อ2กระปุกแถมไหม
นะครับผม แถมครับซื้อ1แถม1เลยตอนนี้นะครับผม
แถม เอาอย่างนั้น
ซื้อ
ใช
เลยเหรอ
หนึ่งแถมหนึ่งเล่ย
โอ้โห
ใช่ครับผม ครับ
ครับคุณผู้ชมรีบนะครับไม่ต้อง20สายแรกหรอกกี่ร้อยสายก็ได้
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าเป็นโปรโมชั่นดีๆที่ roimalee จัดเต็มให้กับทางรายการเลยเนาะ
ครับ แน่นอนครับ
ใครที่อยากได้ผลิตภัณฑ์นะคะที่เป็นของคนไทยนะคะแล้วก็คุณภาพดีๆอย่างนี้ก็สามารถโทรไปได้นะคะที่หมายเลข 0838597555 และอีกหมายเลขหนึ่งนะคะ 0896216888
หรือเข้าทางเว็บไซต์ดูก็ได้
ก็เป็น www นะครับ roimaleebeauty.com นะครับผมหรือว่าจะโทรมาตามเบอร์ด้านล่างนะครับมีทั้งจังหวัดขอนแก่นแล้วก็พิษณุโลกด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยู่ใกล้แถวนั้นก็สามารถโทรเข้ามาสำรองคิวได้หรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้นะครับ
จุดเด่นของที่นี่เท่าที่พี่ทราบมานะคะก็คือเป็นต้นตำรับในการยกกระชับผิวหน้านะคะแล้วก็ปรับโครงหน้า
ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ
อยากทราบสงสัยจริงๆว่าปรับได้ยังไง วิธีการจะเป็นยังไงคุณอาช่วยสาธิตให้พี่หน่อยได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูในห้องทรีทเมนต์กันเลย
งั้นเดี๋ยวเราวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะเดี๋ยวให้ปล่อยให้เป็นหน้าที่น้องพาไป
ครับ ได้ เดี๋ยวลูกไม้
ครับ
สาธิต
หล่นคนต้นอยู่แล้วครับคุณผู้ชม
สงสัยจริงๆค่ะว่ามันจะปรับหน้าได้จริงเปล่าหรือต้องพิสูจน์กันนะคะ
ครับ
แน่นอน
กราบ
ผม
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะอาจารย์คะ ค่ะตอนนี้นะคะอุ๋ยพาคุณผู้ชมมาห้องทรีทเมนต์นะคะซึ่งเราจะมาปรับโครงสร้างของหน้ากันนะคะ
ใช่ครับ
ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็เราจะเริ่มจากการทำทรีทเมนต์นะครับผมก็ในการทำทรีทเมนต์เนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงเพราะว่าตรงนี้คือใช้ถึง7ขั้นตอนเลยทีเดียว
อ๋อ7 ขั้นตอนมีอะไรบ้างคะ
ต่อใช่ครับ ก็จะเป็นการเริ่มนะครับผมจาก ด้วย essential oil นะครับผมของดอกกุหลาบมอญก่อนเลยนะครับผมตามด้วยตัว
ค่ะ อืม
P hormone นะครับผมตัว
ค่ะ
P hormone เนี่ยก็คือจะเป็น ตัวเซรั่มที่จะไปช่วยสลายน้ำหล่อเลี้ยงที่อยู่ใต้ผิวนะครับผมรวมไปถึงผลึกไขมันนะครับผมจะสามารถช่วยปัญหาเรื่องผิวได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับอย่างคนที่มีปัญหาเรื่องผิวที่แห้งกร้านหยาบกร้านนะครับผมคนที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะครับทรีทเมนต์ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะไปช่วยฟื้นฟูสภาพเซลล์ผิวนะครับรวมไปถึงการลดเลือนเม็ดสีเมลานินได้ด้วยตรงนี้เนี่ยก็คือใช้ธรรมชาติล้วน
ค่ะ
ๆ เลย
จบจากขั้นตอนนี้แล้วเราจะต้องทำอะไรต่อคะ
ก็เป็นการปรับแต่งใบหน้าเลย
กับปรับแต่งหน้าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
คราวนี้ถึงขั้นตอนสำคัญนะคะในการปรับโครงหน้านะคะถามคุณลินละกันว่าคิดว่าตัวเองมีปัญหาอะไร
ถุงตาค่ะ
ถุงตาใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
ครับผม
ถุงตาอืม
แล้วก็อย่างแล้วอย่างอื่นล่ะครับมีอะไรที่อยากปรับอีกบ้าง
ก็มีคอแหละค่ะคอที่ว่าหย่อนหรือว่าถุงแก้มข้างโหนกแก้มรู้สึกว่าหย่อนลง
ครับผม ครับจะเริ่มจากลำคอนะครับผมลำคอด้านขวาแต่ว่าตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า roimalee นะครับ เราการันตีครั้งแรกการเห็นผลครั้งแรก 30% บวกบวกเพราะว่าเราไม่ใช่การทำศัลยกรรมไม่ใช่การฉีดโบท็อกซ์ไม่ใช่การ
อืม อื ม
ฉีดฟิลเลอร์ นี่ครับ นี่ครับ
เออเก็บจริงๆด้วยอันนี้วุบไปเลยนะคะคุณอา
ครับผม ใช่ครับทั้งลำคอแล้วก็บริเวณรูปคางทีนี้ก็จะเป็นเรื่องรูปหน้านะครับผม
ค่ะ
รูปหน้าหลายๆคนนะครับผมอยากมีรูปหน้าที่เรียวขึ้นนะครับผม อาจจะด้วยปัญหาที่ว่ารูปหน้าหย่อนคล้อยก็ตามนะครับหรือว่ามีปัญหาเรื่องแก้มเยอะจนเกินไปก็คือเนี่ยครับ
อ๋อนี่ก็ยกเก็บอ๋อ่
ใช
เออเหมือนซ่อนเอาไว้อยู่ข้างหลังไปเลยเนาะ
ใช่ครับ ทีนี้มาดูใต้ตากันบ้าง
ใต้ตานะคะ
ถุงน้ำใต้ตานะครับผม ไม่ต้องไปดูดออกนะครับผม roimalee เพียงแค่999 บาทหรือว่า 1,000 บาททอน1บาทนะครับผมก็สามารถเก็บถุงน้ำใต้ตาได้
ทั้งหน้าไม่ว่าจะปรับแก้มปรับใต้ตาทั้งหน้าคือ999 บาท
ใช่ครับ999 บาทเท่านั้น
รวมบำรุงผิวหน้าด้วยทรีทเมนต์หน้าด้วย
ตัวทรีทเมนต์จะอยู่ที่ราคา 3,000 นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับผม
อ๋อค่ะ
จากราคา 3,000 ลด 50% ทันทีเลยสำหรับผู้ชมรายการนะครับจะเหลือแค่ 1,500 บาทเท่านั้น
นี่คือการโกยยกหางคิ้วให้ขึ้นใช่ไหมคะแก้ปัญหาเรื่องคิ้วตก
ใช่ครับ คิ้วตกแล้วก็เปลือกตาบนที่ตกด้วยนะครับผมคือคิ้วข้างหนึ่งเนี่ยยกขึ้นหางตาก็ยกขึ้นส่วนข้างที่ยังไม่ได้ปรับก็ยังอยู่เท่าเดิม
ค่ะ ค่ะ ยังอยู่เท่าเดิมเนาะ
ครับผมแล้วก็รูปหน้าก็เหมือนกันนะครับใช่ใช่
ค่ะ ลิฟต์ขึ้นนะคะ ตรง
ถามนิดนึงว่าเห็นผลมากน้อยแค่ไหนเอ่ย
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีเยอะเลยอ่ะ
เนี่ย
ช่วงตรงนี้
เพราะว่าเคยทำมาทำไปแล้วนะที่ไปนอนนวดหน้าแล้วไม่เหมือนอันนี้
ครับผม ให้roimalee เต็มร้อยให้เท่าไหร่ครับ
เต็มร้อยนี่คะเมื่อเห็นได้ผลงามทันตานะ
<laughs>
ทันตานะคะ
มันทันมาก็ตั้งร้อยเต็มร้อย
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยดูรายการแล้วรู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องหย่อนคล้อยอยากปรับโครงหน้าของตัวเองเนี่ยในการดูแลให้สวยใสแบบธรรมชาติเลย
ครับ ครับผม ครับ
จะต้องทำยังไงบ้าง
ก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้นะครับ มีทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับผมก็จะมีที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมก็สามารถโทรไปได้เลยนะครับที่
ที่ไหนบ้างคะ
087 นะครับ 225 3381 นะครับผม แล้วก็ที่พิษณุโลกนะครับผมโทรไปได้เลยนะครับที่ 089 621 6888 สำรองคิวได้เลยนะครับผม แล้วก็กรุงเทพก็จะมีที่พาต้าปิ่นเกล้านะครับผม แล้วก็จะมีที่ ศรีนครินทร์นะครับผม ตรงข้ามซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์42 นั่นเองนะครับผมโปรโมชั่นนะครับ
ค่ะ
999 บาททุกจุดบนใบหน้านะครับผม ตัวทรีทเมนต์นะครับผมลด 50% ทันทีนะครับ จาก 3,000 เหลือเพียง 1,500 บาทนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ ผลิตภัณฑ์นะครับผมซื้อ 1 แถม 1 เลย
วันนี้พี่อุ๋ยลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะคุณลิน
ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณลินครับ
ค่ะ